สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน เดี๋ยววันนี้ผมจะพา เอฟ ซี ไป เขาเรียกว่า ไปดูบ้านพี่ยูโรกัน นะครับ เราไม่ต้องเดินอ้อมแล้วนะฮะ เรามีสะพานแล้วก็เดินลัดออกตรง ทุ่งนาตรงที่ของพี่รอม นะครับ แล้วก็ตัดเข้าบ้านพี่ยูโร แต่ประตูบ้านพี่ยูโรอยู่ไกลไกลนู่นนะตรงเสาไฟนู่นนะ นะครับ เพราะว่า ยังเอารถ เอ ที วี มาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีโรงเก็บ นะครับ มันยังไม่มีโรงเก็บ แล้วก็เดินไปครับ เนี่ยทางไป ทางไปสวน <laughs> บ้านพี่ยูโรตัดที่พี่รอมไป นะครับ เดินเท้าเปล่ามาเลย นะครับ เพราะว่ามันแฉะ นะครับ มันแฉะก็เลยต้อง เดินไปอย่างนี้อุ้ยน้ำ สระน้ำบ้านพี่ยูโรจะเต็มแล้ว เอฟ ซี อีกแค่สิบเซนก็ท่วมสระแล้ว มันก็จะไหลไปทางทุ่งนา นี่ เนี่ยบ้านพี่ยูโรทำรั้วเห็นไหมฮะ เนี่ย เขาทำรั้วแบบนี้เลย ทำรั้วแบบนี้ดีครับ สุนัขสุนัขมันเข้าไม่ได้ เนี่ยผมว่าจะทำแบบนี้แหละ นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวรอ รอโอกาสรอเวลาก่อน นะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำ อีกสามปีก็น่าจะพัฒนาได้เยอะ นะครับ อันดับแรกก็จะทำบ้านก่อน ทำบ้านเสร็จแล้วค่อยทำรั้ว นะฮะ ถ้าทำรั้วเสร็จนี่เป็นแบบโอ้ work เลยสวยงาม นี่ครับโอ้โหคลองไส้ไก่บ้านพี่ยูโรน้ำท่วม คลองไส้ไก่น้ำเต็มแล้วครับ โอ้โห นู่นน่ะเห็นไหมครับบัวหลวงบัวหลวง บ้านพี่ยูโรมีบัวหลวงด้วย นะครับสูงมาก นี่ผมเดินมา เดินมาเที่ยวบ้านพี่ยูโรนะครับ พี่ยูโรยังไม่ได้มาเที่ยวหรอกผมมาเที่ยวก่อน โอ้นะเดินเล่นน้ำครับ เขาเรียกว่าแบบแบบสไตล์บ้านทุ่งนะ เอฟ ซี สไตล์บ้านทุ่งครับถอดรองเท้าเดินเดินแบบลุยลุยน้ำ นะครับเพลิดเพลิน นี่ เห็นไหมครับ บ้านพี่ยูโร เดี๋ยวเราไปดูบ้านพี่ยูโรมีอะไรบ้าง นะครับ บ้านพี่ยูโรถึงไหนแล้ว นะครับ อุ้ยข้างนอกฉาบแล้วด้านหลังเนี่ย ฉาบแล้วครับนี่ ฉาบด้านหลังแล้ว ข้างในน่าจะฉาบใกล้จะเสร็จแล้วมั้งเห็นช่างเขาไล่ฉาบด้านหลังแล้ว เนี่ยครับ วันนี้เรามา เรามาบุกบุกบ้านพี่ยูโรกัน เสี่ยบอยไม่อยู่ครับเสี่ยบอยหายครับเห็นแวบๆเมื่อเช้านี้ เรามาแล้วครับ เราอยู่แผนกก่อกวนครับอุ้ย อึ้ง เอฟ ซี ทึ่งเลยมาเที่ยวนี้ชะช่างปูกระเบื้องแล้วอ่ะ โอ้โหงานไวมากเลยอ่ะ โอ้โห เอฟ ซี พึบเดียวก่อปูกระเบื้องโอ้โห ปาทั่ว ปาด
แล้ว
วิ่งงานเขาไวมากเลย ผมไม่ได้มาแป๊บเดียว อะอาหารใส่เม็ดนี่รอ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 เสียบอยเหรอครับ ทำไมให้รอเสียบอยป่ะเนี่ย
อันนั้นเหรอ
อ่า
อย่าไปแกล้งเรา
เห็นมาแป๊บๆไปใส่ละ
อ๋อไปแล้วไปพาลูกไปเที่ยวแล้ว
โอ้ไปเที่ยวเหรอ
เออ
นี่ครับ โอ้โหเขาปูเร็วอะแป๊บเดียวเอง
เดียวเอง
ปูปูคนเดียวเหรอเนี่ย
ใช่
อุ้ยใน เอฟ ซี ในห้องน้ำในห้องน้ำไปแย่ไปแย่ไปแย่
สักพัก
นู่น
เที่ยว
อุ้ยห้องน้ำปูแล้วอ่ะเสร็จแล้วด้วย
ห้องน้ำเล็กเสร็จแล้ว
นี่โอ้ปูทางเข้าเสร็จแล้วเหลือแต่ข้างใน
ไว้ให้พี่เด่นยามจะหมดเพื่อนนะครับ
นะครับ อืม
ห้องน้ำห้องน้ำนู้นก็เสร็จแล้วเหลือห้องน้ำใหญ่
นี่ห้องน้ำนั่นปูแล้วเหรอพื้นยางใช่ไหม
ปูปูหมดแล้วพื้นในนั่นพื้นพื้นพื้น
พื้นมันสีนั่นสี
สีสี
แล้ว
เฮ้ยปูแล้วเหรอ
ปูแล้ว
จ้า
เอ้า ผมเราว่าทำผมไม่มองมองไปยังไม่ปูเอ้ยปูแล้วแต่ว่าเป็นสีพื้น
สีหินสีพื้นครับ
สีสีหิน ปูแล้วได้ เอฟ ซี ในห้องน้ำปูแล้วแต่ยังไม่ได้คือมันเป็นสีมันไม่ใช่สีขาวมันเป็นสีสีหิน
อ่ากำแพงก็ปูแล้วตอนนี้ปูกระเบื้อ้งนี่มันเข้าไปไม่ได้กำแพงสีขาว
โอ อ๋อโอ้โหปูนผมนึกว่าร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง โอ้โห พอปูนนะครับสั่งทีเดียวจุเลยนี่ หมูช่างเขาปูปูงานเร็วอ่ะ อันนี้ขวยหนูหรือขวยตุ่นครับ
ไปตุน
วิตุ่นครับ
ขวยตุ่น เขาบอกว่าตุ่นมันจะก้อนใหญ่ไม่ใช่เหรอ แซวช่างนะช่างก็ทำนี่ครับแต่ผมชอบงานที่ทำเร็วๆเนี่ยทันใจดีโอ้ยอยากให้พี่ยูโรมาเห็นตอนสร้างเนาะ
เออ
ขึ้นเร็วอ่ะขึ้นโครงก็ ขึ้นโครงเนี่ยผมยิ่งว่านึกว่าเขาเอาโครงสำเร็จมาตั้ง
เห็นไหมเห็นไหมนั่นเห็นไหมลายลายห้องน้ำเห็นไหมด้านฝา
อืม โอ้โหอย่าเหยียบเด้อครับตีนผมก็เลอะเลอะ
ตรงตรงนี้แห้งแล้วแหละ
โอ้ คล้ายๆลายโมเสสเลยอ่ะข้างใน เอฟ ซี นู่นน่ะ นะครับดูผมซูมให้ดูนะครับข้างในอ่ะเห็นไหมครับข้างในเขาจะเป็นกระเบื้องแต่ว่าลายเหมือนลายโมเสส พื้นอ่ะถ้าไม่สังเกตผมนึกว่ายังไม่ปูนะแต่ว่าปูแล้วมันเป็นลายหิน นี่เหลือแต่ห้องน้ำใหญ่นะครับ นี่ครับช่างที่ปูนะครับ สารพัดทั้งก่อฉาบ ปูกระเบื้อง นะครับมีอยู่อย่างเดียวที่ช่างทำไม่ได้คือนอกใจเมียฮะ ถ้านอกใจแล้วเจอฮะ
คอขาดเลยนะครับ
อืมยิ่งกว่าขาดครับ
นอกไม่ได้เมียคุมยี่สิบสี่ชั่วโมง
คุมยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ครับแม่บ้านนะครับเนี่ย
แย่เลยเลย
พูดต้องพูดต่อหน้าเด้อพูดลับหลังไม่ได้ต้องพูดต่อหน้า
ดูเราพังไม่ได้เลยอ่ะ
เออ นี่ก็นะครับ พี่เขาปูแล้วก็พี่ผู้หญิงก็มาช่วยทำความสะอาดแล้วก็นี่คือแบบแผ่นต่อแผ่นนะเขาทำงานเวลาปูเสร็จปุ๊บแม่บ้านเขาจะเก็บทำความสะอาดกระเบื้องทีเดียวเลยเห็นไหมครับโอ้งดงาม นี่ครับเขาจะปูกระเบื้องไอ้เขาจะเอากระดาษมาปูเห็นไหมครับพวกกระดาษกระดาษมาปูแล้วเวลาเราเดินเนี่ยพื้นมันจะไม่เลอะเพราะว่าเขาจะไม่ให้เศษดินลงไปเขาจะหย่าแนวอีกอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ ทั้งเช็ดทั้งกวาดอุ้ยนะครับ นะ อีกหนึ่งปูอีกหนึ่งช่างก็ฉาบครับนะครับโอ้โห เร็วแป๊บเดียวเองอ่ะข้างในข้างในเหลือแผงเดียว เอฟ ซี เนี่ยเหลือแผงที่เขากำลังฉาบเห็นไหมครับ แผงนี้ใหญ่นะครับเพราะวันนี้แผงนี้ก็น่าจะเย็นแล้วล่ะ เพราะว่ามันนี่แล้วฝนตกด้วยนะครับแล้วก็เหลือแผงประตูก็จะเสร็จแล้ว โอ้โห โอ้ถ้าทำฝ้าเสร็จนี่แบบอลังการอ่ะ เอฟ ซี ถ้าทำฝ้าเสร็จนี่อลังการเลย งดงาม
เมื่อเช้าที่ก่อมันเททับหลังเลยก่อขึ้นไม่ได้ก็เลย
อ๋อเมื่อเช้าก่อตรงนี้เหรอ
ค่ะ ก่อประตู
อ๋อเมื่อเช้าก่อประตูนี้ที่ทับหลังไว้
เททับหลัง ก็เลยก่อขึ้นไม่ได้
อ๋อต้องรอพรุ่งนี้มาก่ออีก
จ้ะก็เลยมาค่ะ
โอ้รับรองพี่ยูโรถูกใจเลย นี่ตรงนี้จะเป็นอุ้ยห้องตรงนี้ก็เป็นห้องห้องแบบนั่งชิวๆได้ด้วย
ประตูบานนี้ถามลุงนะเนี่ยเท่าไหร่ไปซื้อมาจากนู่น
ประตูนะ
ก็ทำเก้าต้นมันขยายออก
นี่ โอ้โหบ้านบ้านพี่ยูโรกี่ต้นนะพี่พี่หนึ่งเก้าต้นเหมือนกันแต่ขยาย <laughs> ขยายขยาย เอฟ ซี ตอนแรกนะครับเสามันเป็นเสาบ้านอย่างนี้นะแล้วก็ขยายระเบียงขยายครัวขยายห้องน้ำ
ใช่
ขยายกันศาสตร์ด้านหน้าอีก
เมื่อก่อนมันจะเก้าต้น
โอ้โหมันเลยเป็นนี่เลยแต่ถ้าทำฝ้าน่ะสวยเลย
ขยายครัวออก
ใช่
ขยายตรงนี้ออก
แต่ เอฟ ซี มองเนี่ยไม่ไม่เล็กนะถ้าเข้ามามันถ้าปูกระเบื้องเสร็จนี่แบบโอ้โหใหญ่แล้วใส่ฝ้านี่มันอึ้มเลยนะ
อืม
ถ้าใส่ฝ้าด้วยเนี่ยใหญ่เลยอ่ะมันไม่ใช่เล็กๆนะครับบ้านนี้หลังใหญ่มาก โอ้โห ดีนะครับเนี่ยผมชอบการทำงานของช่างฮะช่างฉาบเขาก็ฉาบช่างปูก็ปู
ฝีมือฝีมือคนดูฉาบปูน
ใช่ คนทำความสะอาดก็ทำความสะอาดแต่คนเนี่ยกองเชียร์
เออเราก็สู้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 
สู้ๆเอาให้ไวเอาให้ทันปีใหม่
เอาให้ทันปีใหม่
ฉลอง
สู้
นะครับ
เราจะได้มีเพื่อนๆมานอน
ใช่ของผมอีกสามปีนู่นแหละ นะครับ
จะได้ทะเบียนบ้านยัง
วันจันทร์นี้ได้ครับ
มันจะอ๋อวันหนึ่ง
วันจันทร์ได้ทะเบียนบ้านแล้วก็ไปขอหม้อไฟเพิ่งจะให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นเอกสารให้
อ๋อ
ก็เลขโชคดีมากเลยได้เลขเป่า
เป้าไหน
แปดแปด
ป้า
เลขเดียวกับองค์ปู่
เออตองแปดด้วยโอ้
โอ้โห
เราต้องได้เก้าแน่เลย
ได้ หมด ตอนแรกผมจะเอาเก้าเก้าไม่มี
เออ
ไม่มีเพิ่งมีคนเอาไป
แปดแปดใช่ไหม
ผมเลยผมเลยได้แปดแปด
โอ
แป้ดมีมีแปดแปดกับห้าแปดท่านแล้วก็เลือกเอากับตองหนึ่งแต่จริงผมอยากได้ตองหนึ่งก็ได้ห้าเก้าก็ได้เอ้ยห้าเก้าไม่มีมีแต่ห้าแปด
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะเอาตองหนึ่ง บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกเอาแปดแปดเลยเลขสวยผมก็เลยคิดเออตรงกับเลของค์ปู่พอดีก็เลยเอาแปดแปด
เออ มันไม่น่าเหลือนะแปดแปดเนาะ
ใช่
ไม่ตรง
แปดแปดนะตอนแรกจะมีคนเอานะเขาบอกผู้ใหญ่บ้านบอกใครน่าจะเอาที่แรกอ่ะเป็นเป็นเจ้าของ อะไรนะ ร้านอะไรนะที่เขาบอกว่าร้านไอ เสียอะไรนะแกจะเอาอ่ะที่ขับเบนซ์อ่ะ แกจะเอาเลยแกเอาเลยเอาเก้าเก้าไป
อ๋อ
แต่เมียอยากได้แปดแปด
อ๋อ
แกว่างั้นแต่ในใบนั้นน่ะไม่ขึ้นหรอกแปดแปดไม่มีผู้ใหญ่บ้านบอกมีมีเลขตัวหนึ่งสวยด้วยแต่ผมไม่ได้เขียนลงเลขอะไรครับแปดแปดก็เลยได้
ไปแป๊บเดียวมา อ่าฉาบจะเสร็จละ
ไวครับ เนี่ยงานอะถ้าแบ่งทำอย่างเงี้ยเร็ว นะครับ แต่แรกนึกว่าผมว่าพี่เขาปูกระเบื้องแล้วให้แม่บ้านมาฉาบรอ <laughs> นี่ก็ทำเป็นคู่นะครับนี่พี่ผู้ชายก็ฉาบ
เออ ช่างช่างช่างนี้คือคู่
แล้ว โอ้แล้วดูแม่บ้านเขาดิครับ ทำความสะอาดรอเลยนะ
เก็บเก็บปูนเก็บปูนรอ
เห็นไหมเก็บรอเลยนะครับเขาจะไม่กองกองไว้เลอะนะ พอฉาบพอขึ้นปุ๊บแม่บ้านก็จะเคลียร์ทำความสะอาดรอเลยแล้วก็ผสมปูนรอเห็นไหมครับเนี่ยโอ้ทำงานแบบเนี้ยผมชอบชอบเนี่ยแบ่งหน้าที่ทำงานคือมันลงตัวแล้วมันสะอาดตลอด
แล้วเขาทำแบบละเอียดด้วยนะ
ใช่
ทุกอย่าง
นี่นี่ เอฟ ซี เห็นไหมครับคือเขาเทเนี่ยเขาก่อขึ้นปุ๊บใส่ประตูเงี้ยปุ๊บเขาจะเทคานรัดไว้เลย
อืม
อย่างเงี้ยแข็งแรง เนี่ยเขาเรียกว่า ช่างมีประสบการณ์ คือเขามองงานนี่คือเขารู้เลยเขาเขาจะทำแบบไหนอะไรยังไง นะครับ ถ้าเสียบอยไม่ยากครับเสียบอยเนี่ยเอาเต็นท์มากางจบ <laughs> เสียบอย
ทำคลิปทำคลิปใช่ไหมนะ
กวน ครับคำที่กวนเสียบอยครับเอาไว้กวนเสียบอยเล่น เห็นแวบๆอยู่มื้อเช้ามื้อเช้าแกเอาอะไรมา
เอาไอ้นี่ไม้หินอ่อน
โอ้ไม้หินอ่อนเนี่ยเหรอโอ้โห เสียบอยเอาไม้หินอ่อนมา แจ๋วเลยเดี๋ยวที่นั่นเราก็จะมานั่งได้
ใช่นั่งได้มีสองที่นั่ง
แล้วก็คือนั่งไปตกปลาไปอุ้ยสุดชิลครับ
เออบรรยากาศสุดยอด
<laughs> นี่นี่แม่ระเบียง คือระเบียงตรงเนี้ยเวลาตอนเย็นๆนะมานั่งเพราะพี่ยูโรชอบดูแบบพระอาทิตย์ตกดินคือด้านนู้นที่มันตกแล้วแกนั่งเนี่ยชิวๆโอ้ขอบคุณครับพี่หนึ่ง
อืม
โอ้สีเขียวเหนียวซับเอาสีเขียวนี่แหละฮะเหนียวซับ <laughs> ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับนี่
เมื่อกี้ไปนั่นมาก็เลยแถมเสื้อมา
นะครับ อืม นี่ครับ ต่อไปก็โอ้ยพี่หนึ่งห้องครัวใหญ่มาก
อืม
หน้าต่างอุ้ยหน้าต่างบานนี้ผมชอบมากเลย เอฟ ซี นี่มันใหญ่โอ้มันเป็นสามบาน
สามบ้าน
สไลด์สองใช่ไหมพี่หนึ่งบานตายหนึ่ง
อ่า ใช่อันนู้นอันนู้นสี่
บานตายตรงกลาง
บ้านนู้นสี่
นะ
บ้านนู้นสี่ ห้องด้วย
โอ้ โอ้บานนี้สี่บาน โอ้มีมุ้งลวดโอ้แจ๋วเลย โอ้ไม่ได้นะเนี่ย <laughs> เขาเขาล็อกไว้อยู่เขาขั้นไม้ไว้เขาฉาบ นี่ครับ โอ้โห ถ้าฉาบเสร็จนี่แบบโอ้ยสุดยอดเลย งามเลยอ่ะอันนี้เพิ่งฉาบมั้งนี่ข้างนอกนี่เพราะวันนั้นยังไม่ฉาบ
อืม อ๋อวันนั้นยังไม่ฉาบเพิ่งฉาบได้สองวันอะ
เออ นี่วันนั้นยังไม่ฉาบ
ตอนที่เราไป วันที่เราไปนู่นไง
ครับ
ที่เราไปดู ร้านตะเคียน
อืมแปลว่าช่างรักไก่นะเนี่ย เพราะทำตอนที่เราไม่อยู่
ใช่แอบแอบกลัวเราถ่ายรูปอยู่
อืมแอบทำกลัวเรารีบกลัวเรากลัวเรามาบิ้วครับแกรีบทำขึ้นเลย นะครับพอเราไม่อยู่ปุ๊บแกจะฉาบฉาบฉาบเลย
กลับมาเอาฉาบเสร็จแล้ว
เออกลับมาเสร็จแล้วอ่ะโอ้โหช่างรักไก่นะครับเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยเราไม่ได้บิ้วเลยยังไม่ได้รีวิวเลยแต่ว่าก็มารีวิวทีหลัง
เออ ตรงนั้นก็ไม่ได้ถ่าย ตรงนั้นก็ไม่ได้ถ่ายแอบกอ
อืมนี่เหรอ
เออแอบกอ
โอ้นะครับนี่
พี่ยูโรแอบสั่งหน้าต่างกับประตูมา
ครับ อือหืองดงาม
ช่างช่างไม่รักไก่รีบตั้งก่อนเราเราไปวัดกันนะวันนั้น
แข็งแรง
อืม
ไก่หมดนะ
แอบกอ
ช่างบอกไม่มีไม่รู้จะรักยังไงล่ะเอาจนหมดแล้วล่ะว่างั้น นะครับโอ้ม แม่วงโถง เอฟ ซี เอ้ย พี่ยูโรมานี่อึ้งเลยแหละ
อลังการมาก
ครับ นี่เหลือเขาทอปูพอฉาบหมดแล้วก็ปูกระเบื้องหมดนี่งานฝ้าครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบิ้วครับ ว่าพี่ยูโรจะใส่ฝ้าแบบไหนบ้างแต่ที่แน่ๆเห็นเสียบอยเกินๆอยู่ว่าโอ้โหอึ้งแหละ มีมีฝ้าหลุมด้วยนะครับเขาเล่นหลุมด้วยนะไม่ธรรมดาแต่ดูว่าเล่นหลุมแล้วจะเล่นไฟด้วยไหม อ๋อเล่นเล่นฝ้าหลุมมันเล่นไฟด้วยแบบโอ้โหสุดยอดอะนะครับแต่ว่าจะเล่นยังไงเดี๋ยวเรารอลุ้นกัน
เดี๋ยวบอยชอบไปพักตามโรงแรมแล้วไปดูแบบโรงแรม
เออจริงๆโรงแรมแบบเขาออกแบบสวยนะ เราผมก็ก๊อปปี้แถวนั้นละมาไปไปจุดนั้นจุดนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเอามาบิ้วรวมกัน มันก็จะได้ธรรมชาติอีก นะครับ
ไม่มีก่อน
เอ้ยผมสงสารคนนู้นจังเลย เอฟ ซี เอ้ย
เนี่ย
นู่นครับ
ฝนตกแดดออกจะไม่นั่ง
ผมมาทีไรผมสอบเมื่อ เมื่อเช้าเห็นแกนั่งแบบแบบอยู่ตรงที่ผมยืนไลฟ์สดไอ้ทำคลิปนะ เอฟ ซี มาแกจะอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันนะครับ
เดินบนต้นไม้
เดินครับดูต้นไม้ครับดูต้นไม้ดูหญ้า นะครับ
เอาอาหารมาย่างไก่
แล้วแล้วไม่พอนะแกดำนาด้วยนะเนี่ย แกดำนาในร่องอ่ะยึดเอาอ่ะ เนี่ยครับดำนานะ เอฟ ซี ต้นข้าวนะครับที่เขาดำไว้ นะครับ
ดำไม่สวยงาม
อืมคือมันเป็นธรรมชาติเลยนะทุ่งแบบนี่ล้วนๆว่าใบตองพี่หนึ่งเยอะมากเลย
ใช่ใช่เริ่มเริ่มขึ้นแล้ว
อืมเยอะแล้วเนี่ย
เท่าไหร่ประมาณสี่สิบต้นนะถึงเยอะ
อืม <laughs> สี่สิบต้น
ใช่
กล้วยอะไรบ้างครับ
มีกล้วยมีกล้วยหอมทองแล้วก็กล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้า
โอ้ อืม
กล้วยน้ำว้าพระราชทานต้นนู้น
โอ้ ไอ้ต้นใหญ่มะม่วงเหรอ
มะม่วงอันนั้นมะม่วงสามฤดู
โอ้โหมะม่วงโอ้สามฤดูเซ็ตเรา ของเราไม่น่าจะออกทันหรอกครับเพราะเรายังเล็กอยู่เลยอันนี้ต้นใหญ่บึ้มเลย นะครับมีต้นใหญ่ต้นน่าจะได้กินคนแรง
แล้วก็มหาชนกต้นนู่น
เออมหาชนกอร่อย
เออนี่ไง
ผมเอามาต้นเดียวเองเล็กๆเองทั้งหัวเขานี่แหละ
แล้วก็อะไรนะอะไรที่เปรี้ยวๆอ่ะ อะไรนะ
ไอ้เขียวเสวย
ไม่ใช่ไม่ใช่เปรี้ยวๆพิมเสนหรืออะไร
ไม่ผมไม่คุ้นอ่ะ
หรืออะไรวะ ไอ้อะไรนะนู่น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 ต้นไอ้ที่มันไอ้ที่เวลาเราปอกกันเนื้อมันเหลืองๆที่เรากินกับพริกน้ำปลาหวานนะนะ
เหรอ อ๋อเขาเรียกอะไรนะ เห็นไอ้มนเรียกอยู่วันนั้นอ่ะ
เออเออ
มันเอามาอยู่ต้นนั้นอ่ะที่ว่าเปรี้ยวๆ
ที่เวลาลูกมันใหญ่ๆมันจะออกเหลืองๆ
ใช่เนื้อเขาจะเหลืองๆเลยอ่ะ
เวลาเราปอกอ่ะ
ใช่
อะไรนะไอ้ขมิ้นแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
เออ
อ่านะครับอือนี่ครับสวนนะครับ โอ้โห
ไม่รู้ส่องอะไรไม่รู้มันจะยาวขึ้นทุกวันหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ อีกหน่อยขึ้นนี่สวยงามเลย เอฟ ซี เออทุเรียนก็เยอะเยอะ
อันนั้นก็อันนั้นปลูกไอ้นั่นปลูกอะไรนะ
ดี ดีแล้วนะที่ผมไม่ลงทุเรียนเพราะว่าสวนข้างๆเนี่ยเขามีทุเรียนเราก็ลวดหนามมันก็ไม่สูงใช่ไหม
แอบมาตัด
เราก็ข้ามมาได้
เออ
อืมเราข้ามไม่ได้เพราะพี่หนึ่งแกจะแกจะไม่ได้คือแกจะไม่ไม่ได้ลืมตายี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกแกมีช่วงที่แกหลับตาแล้วเราช่วงนั้นเราเราก็ปีนมาได้
นะ
อืมนะครับอืมอุ้ยผักดูแกปลูกชะอมไว้ครับพี่หนึ่ง ปลูกชะอมผักมีหมดเลยเหมือนกัน
แถวแถวนั้นชมหมดเลยอ่ะแถวที่ริมคลองริมสระเป็น
อืม แต่ผมชอบอย่างเดียวชอบรั้วที่เขาทำด้านหน้าสวยงาม
สวยเนาะ
มันถี่ดี
ดี
ของผมอ่ะโอ้ยนั่นเลย
แน่นหนาดี
ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ